ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ หกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับกับพบพ้อกันทุกมื้อนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็สินำพา พ่อแม่พี่น้อง มาชมแม่ลูกงัวไทยครับ เพื่อท่านใดทุนหน่อยอยากได้ไปเลี้ยงต่อยอดเป็นเงินฝากเงินรวม ก็เนื่นเดี๋ยวขอนำเรียนกฎกติกานะครับพี่น้องครับงัวที่เห็นยืนอยู่ต่อหน้าผมนี่ผมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตร บ่ต้องมาจำ ได้ทั้งสิ้นงัวไปหอดบ้านหอดซองก็ต้องเก็บเงินเด้อครับพี่น้องครับ นอกเหนือจากสองร้อยกิโลเมตร ผมก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศว่าแต่พ่อแม่พี่น้องมักพูดคุยกันครับพี่น้องครับถ้ามันอยู่ไกลก็ย่อมมีค่ารถขึ้นพ่อแม่พี่น้องก็ต้องเข้าใจผู้อยู่ไกลเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่าง ตัวใดหม่องใดจุดใดมีตำหนิผมก็สิบอกกล่าวแจ้งไปในคลิปไปเลยเด้อครับพี่น้องครับตัวใดหม่องใดจุดใดบ่ได้กล่าวก็แสดงว่าตัวนั้นบ่มีตำหนิ กฎกติกาของเฮาอีกอย่างหนึ่งก็อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสะใจครับพี่น้องครับถ้าบ่มักก็แชร์ผ่านเท่านั้นครับพี่น้องครับ ถ้าโทษแล้วเอาไปส่งเบานี่มันเกิดความเสียหายแก่ทั้งคอกครับพี่น้องครับให้เห็นใจทั้งเฮานำเพราะว่าทั้งเฮาบ่ได้เรียกเก็บมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้นครับเดี๋ยวขอฝากเบอร์โทรไปก่อนนะครับพี่น้องครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ วันนี้มีทั้งราคายกราคาแยกมาเมืองงัวด้วยครับพี่น้องครับเป็นงัวแบบใดครับพี่น้องครับที่เห็นยืนอยู่ต่อหน้าผมนี่ชุดที่หนึ่งนี่เป็นแม่ลูกผู้นะครับ งัวลูกสองนะครับพี่น้องครับ ลูกไส้ก็อายุประมาณห้าเดือนหกเดือนนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่กับบ่รู้ว่าเสื่องมาเสื่องเป็นงัวฝูงปล่อยลาดครับแม่บ่ได้สูงหลายนะครับแม่สูงร้อย ยี่สิบกว่างัวไทยนะครับพี่น้องครับงัวไทย นี่ตัวลูก นี่ครับ สำหรับคมนี้มองขาย เอาไปหนึ่งหมื่นสามพันบาทเด้อครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้อย่างที่น้ำเรียนพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไปครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมือง ชุดเอ่อตัวผู้กับตัวเมียครับแม่สาวไก่ผสมกับตัวผู้ไทยไงนี่ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็สิมีร่องรอยกันเป็นลำปีแน่หน่อยหนึง แต่ว่าหายเป็นปกติแผลเป็นปกติครับพี่น้องครับแต่ว่าก็ต้องบอกครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้มีปัญหากัน นะครับกับตัวแม่สาว ไทยใหญ่บามันนี่ครับแม่นี่ครับสำหรับแม่นี่ ชุดที่สองนี่ เอาไปหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับพี่น้องครับ บัดนี้กรณีพ่อแม่พี่น้องยกซี่โตนี่ครับพี่น้องครับ ยกซี่โตเอาไป สุดคุ้มครับพี่น้องครับ เอาไปสองหมื่นห้าพันบาทครับ นี่ครับถ้ายกซี่โตนะครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นครับอย่างง้อหลายๆก็ขายเมื่อหรอครับพี่น้องครับ เหลือซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเพราะว่าเขาก็ขายในราคาแบ่งปันเนาะครับพี่น้องครับเมืองคักๆเด้อครับพี่น้องครับก็นี่ซื้อปรึกษากันในครัวเรือนเห็นดีน้ำกันก็ย่องไปซื้อครับพี่น้องครับถ้าเห็นดีน้ำกันก็อย่าซื้อไปครับซื้อไปมันสิมีปัญหากันเนาะครับพี่น้องครับ ไปลูกไปยังไป นี่ครับแขนล่าขาเกินเป็นเสียกจับใบได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถือว่า พอเลี้ยงครับราคาย่อมเยาครับพี่น้องครับราคาแบ่งปัน นี่ครับสิยกสิแยกได้เมื่อสำหรับคลิปนี้จะไว้ได้เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ